สวัสดีค่ะนักเรียน เรายังเรียนออนไลน์ในรูปแบบวิดีทัศน์การสอนนะคะของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะครูผู้สอนนะคะครู Maliwan Thonbot เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงปลานะคะโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2รายวิชาการงานอาชีพง16101 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องงานเกษตร เรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงปลาสวยงาม มาตรฐานง 1.1 เข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการแสวงหาความรู้มีคุณธรรม และลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัว ตัวชี้วัดง 1.1 ป 6/1 อธิบายแนวทางในการทำงานและปรับปรุงการทำงานแต่ละขั้นตอน จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 บอกชื่อและประโยชน์ของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงปลาสวยงาม ข้อ 2 เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์เลี้ยงปลาสวยงามให้เหมาะสม ข้อ 3 เห็นความสำคัญของการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์เลี้ยงปลาสวยงามได้เหมาะสม สาระสำคัญ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงปลาสวยงาม ผู้เลี้ยงจำเป็นต้องจัดหาเพื่อให้ปลาได้ดำรงชีวิตอยู่อาศัยอย่างมีความสุข มีสภาพแวดล้อมคล้ายอาศัยอยู่ตามธรรมชาติ ถ้าเลือกใช้ได้เหมาะสมกับประโยชน์จะทำให้ปลามีสุขภาพดี ลำตัวอวบอ้วน สีสันสวยงาม นักเรียนมาดูนะคะ ภาพตู้ปลาตู้นี้เป็นยังไงคะ สวยไหมคะนักเรียน ภาพนี้นะคะ นักเรียนมองดูแล้วก็คือภาพอะไรคะ ก็คือภาพตู้เลี้ยงปลานะคะ ในตู้เลี้ยงปลามีอะไรบ้างคะ นักเรียนอาจสังเกตดูในตู้ปลามีอะไรบ้าง มีต้นไม้ มีหินสี มีเครื่องปั๊ม มีตุ๊กตาประดับใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีสิ่งต่างๆที่เห็นในตู้ปลาจะเลี้ยงปลาได้หรือไม่คะนักเรียน เลี้ยงได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงปลาแล้วเราไม่ได้มีของพวกนี้ประดับตกแต่ง เราก็เลี้ยงได้นะคะ ก็คือใส่น้ำแล้วก็ใส่ตัวปลาลงไป แต่ความสวยก็จะสู้เรามีอุปกรณ์พวกนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงปลา มีอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงปลานะคะ อันดับแรกเลยก็คือตู้ปลาใช่ไหมคะ อันดับที่2ก็คือเครื่องปั๊มน้ำใช่ไหมคะ เครื่องปั๊มน้ำที่สำหรับใส่ตู้ ต่อไปน้ำยาปรับสภาพน้ำนะคะ ข้อ4นะคะ ก็คือที่ตัก อะไรคะ ตักปลา ตักลูกปลาอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือสวิงนั่นเองนะคะ ต่อไป หินสีนะคะ หินธรรมชาติ แล้วก็ต้นไม้น้ำนะคะ 7 ชนิดนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงปลานะคะ เพื่อประดับตกแต่ง แล้วก็ช่วยปรับสภาพน้ำนะคะ เป็นอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่มีความจำเป็นในการเลี้ยงปลาด้วยนะคะ ต่อไปประโยชน์นะคะ ตู้ปลานะคะ ประโยชน์ก็คือใส่น้ำและปลาสวยงามนะคะ เครื่องปั๊มอากาศ ประโยชน์ก็คือเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะคะ น้ำยาปรับสภาพน้ำก็คือใส่ลงในน้ำที่มีปลาเป็นโรคนะคะ กระชอนตักปลาก็คือตักปลาไม่ให้บอบช้ำนะคะ หินสีหินกรวดประดับตกแต่งตู้ปลานะคะ ส่วนต้นไม้น้ำก็คือ ซึมซับของเสียและเป็นอาหารให้ปลานะคะ อันนี้เป็นประโยชน์ของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดตู้ปลานะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงปลาสวยงามนะคะ มีประโยชน์แตกต่างกันนะคะ จึงต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะ วันนี้นะคะครูมีภาระงานให้นักเรียนทำ1ชิ้นงานก็คือให้นักเรียนบอกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงปลานะคะ มีทั้งหมด7ชนิดนะคะ ที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้มีอะไรบ้างนะคะ เช่น ตู้ปลา เครื่องปั๊ม ใช่ไหมคะ เครื่องปั๊มอากาศนะคะ หรืออะไรอีกคะ กระชอนตักปลา ต้นไม้น้ำนะคะ หินกรวดใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีก 7 ข้อนะคะ ถ้านักเรียน ดูคลิปจบนะคะ นักเรียนจะตอบได้หมดเลยนะคะ เพราะอยู่ในคลิปการสอนทั้งหมดเลยนะคะ 7 ข้อนี้นะคะ เขียนให้สวยนะลูก เขียนเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้น นามสกุลเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ เขียนเสร็จแล้วนักเรียนส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะ สัปดาห์นี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ